สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้อ้ายทิดพรสิมาเฮ็ดน้ำพริกหมูแซ่บๆให้เบิ่งให้ซิมเด้อให้กินพร้อม ก่อนรับชมกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์ส่งหัวใจดวงน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายทิดพรนำเด้อเริ่มเสียบ่ได้นั่นก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีให้การอุปถัมภ์คลิปทุกคลิปเลยขอบคุณครับขั้นแรกเฮากะตั้งน้ำมันร้อนๆครับใส่น้ำมันพืชเมื่อกี้เห็นแล้วพี่น้องเนาะใส่เบิดขวดเลยข่อยก็ได้เพิ่มความมันในร่างกาย <laughs> ใส่กระเทียมทุบครับบ่ต้องตำจนละเอียดทุบพอเป็น เม็ดน้อยๆพี่น้องเนาะ บ่ต้องละเอียดหลาย แล้วก็ว่าผัดใส่น้ำมันร้อนๆพี่น้อง ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมหอมกระเทียมครับ โอ้ยหอมคักหอมแน่พี่น้องป้องปายนี่อันนี้มันเม็ดใหญ่เฮาก็ค่อยเปาะๆให้มันแตกพี่น้องครับ เอาหมูที่เฮาสับเอาไว้ครับ เอามาผัด พี่น้องครับผัดใส่น้ำมันหมูนี่แหละพี่น้องครับน้ำมันพืชเฮาเนี่ยแหละพี่น้องแล้วแต่มักน้ำมันใด เอามาผัดผัดค่อยๆผัดพี่น้องครับค่อยๆผัดค่อยๆคั่ว ส่งกลิ่นหอมนะพี่น้องเนาะค่อยๆเบิ่งพี่น้องครับอย่าให้หมูมันไหม้ ถ้าหมูไหม้แล้วมันสิบ่แซ่บพี่น้องครับมันสิขิวเด้ <laughs> ค่อยๆผัดพี่น้องครับ จักหน่อยก็สิปรุงรสนี่ใส่มะนาวเขียวม่วงๆลงไปครับ <laughs> ซอสถั่วเหลืองฝาเขียว ตั้งชื่อไปทั่วเนาะข่อยเนาะเอาใส่น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องครับหยอดบีบปี๊ดๆลงไปหน่อย ปี๊ดๆปาดๆลงไป ปันกดแต่ ใส่ซอสหอยนางรมครับให้มันฉ่ำๆค่อยๆผัดค่อยๆคั่วพี่น้องครับแล้วก็เบิ่งไฟนำอย่าให้ไฟมันแห้งหลาย แห้งแน่ผ่อนแน่ เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับใส่ผงปรุงรสรสดีเนาะรสดีแต่เขาเอิ้น ค่อยๆผัดพี่น้องครับค่อยๆคั่วให้มันหอมค่อยๆผัดไปค่อยๆแนมไปใส่น้ำตาลลงไปพี่น้องครับ นี่เอา หน้าตาหวานผิดปกติแต่ว่าบ่รวยผิดปกติคือเขา <laughs> ซุ่มรวยก็รวยคักรวยแน่พี่น้องครับซุ่มทุกข์ก็ทุกข์ทุกข์เนาะ ใส่พริกผงลงไปพี่น้องครับพริกป่นลงไปนะครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายช้อนแน่พี่น้องครับบ่มักเผ็ดก็ อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันปากปู คือไม่งอดตอดปากมันเผ็ดเพิ่นว่า เอา นี่ครับ ผักที่เตรียมไว้ มีต้นหอมมีผักชีก็ว่ากันไปครับแล้วแต่สิใส่แล้วแต่สิมัก ลืมเสียบ่ได้เขาก็ต้องใส่น้ำครับพี่น้องครับ มะเขือเทศหรือบักเขือเคี่ยบ้านข่อยเอิ้นนี่ละเพื่อเพิ่มรสชาติมักหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ พันน้อยพันใหญ่ก็ว่ากันไปแล้วแต่สิใส่พี่น้องครับ แล้วแต่มักนี่ใส่น้ำลงไปจักนิดนึงพี่น้องครับพอมีน้ำ เขาก็มาค่อยๆคนค่อยๆคั่ว นะครับก็อย่าลืมครับพี่น้อง มักคลิปมักเสียงพากย์ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์ ส่งหัวใจมาให้ด้วยก็แล้วกัน ขอบคุณไปฮอดสปอนเซอร์ผู้ให้การอุปถัมภ์คลิปทุกคลิปเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นคลิปน้ำพริกหมูนำ ที่เขามาเบิ่งมาแนมกันพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บตานัวบ่พี่น้องนะครับ ค่อยๆ คนค่อยๆ คั่วนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เฮ็ดน้ำพริกหมูให้เบิ่งให้ซิมให้กินกัน เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาติดตามเบิ่งเด้อว่าอ้ายทิดพรสิมาเฮ็ดอีหยังให้กินให้ซิม คลิปนี้ไปก่อน ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ